สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือน ข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดเพื่อไทยเด้งรับ ทักษิณกลับไทยมีหลายช่องทาง เชื่อประชาชนอยากให้กลับมาแก้วิกฤต ความคืบหน้าล่าสุด คุณสมคิดเชื้อคง สส.อุบลราชธานีพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์กรณีคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ประกาศ จะเดินทางกลับมายังประเทศ จะสามารถทำได้หรือไม่อย่างไรว่า ยังไม่ทราบรายละเอียดว่าคุณทักษิณจะได้กลับมาหรือไม่อย่างไรเมื่อไหร่ แต่พี่น้องประชาชนที่เคยสัมผัสการบริหารงานของท่านมาแล้ว ย่อมอยากให้คุณทักษิณกลับมาประเทศไทย เพื่อมาช่วยแก้ปัญหาให้ประเทศไทย ในขณะนี้ที่กำลังเจอวิกฤตอยู่ คุณทักษิณเป็นคนมีความสามารถ ควรได้ใช้ความสามารถตรงนั้น เป็นประโยชน์ต่อประเทศไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง เมื่อถามว่าคุณทักษิณมีคดีความติดตัวอยู่แบบนี้ต้องผลักดันกฎหมายนิรโทษกรรมหรือไม่ คุณสมคิดตอบว่า ถ้าจะออกเป็นกฎหมายคงใช้เวลานาน แต่มีหลายช่องทางที่จะกลับมาได้ตามรัฐธรรมนูญเช่น อำนาจของพระมหากษัตริย์ที่ทรงไว้ซึ่งพระราชอำนาจในการอภัยโทษ ส่วนจะเป็นไปได้อย่างไรนั้นไม่ทราบ อย่างไรก็ตาม คุณทักษิณจะได้กลับมาหรือไม่ได้กลับนั้น รัฐบาลเปิดใจกว้างรับฟังข้อเสนอแนะ แล้วนำมาปรับใช้ หรือยอมไปปรึกษาหารือ น่าจะเกิดประโยชน์สำหรับประชาชนและประเทศชาติ ขึ้นอยู่กับพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม จะเลือกหน้าตาของตัวเอง หรือผลประโยชน์ของประเทศชาติ ความคืบหน้าล่าสุด เต้มงคลกิจ เปิด 3 หนทาง นำคุณทักษิณยิ่งลักษณ์กลับสู่มาตุภูมิประเทศไทย ความคืบหน้าล่าสุด นายมงคลกิจ สุขสินธรานนท์หรือสสเต้ สสบัญชีรายชื่อและหัวหน้าพรรคไทยศรีวิไลย์โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook เสนอวิธีการนำคุณทักษิณชินวัตรกลับมาสู่ประเทศไทยอีกครั้ง โดยได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook มีข้อความดังนี้ครับ เสนอวิธีการนำดร.ทักษิณชินวัตรและนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีกลับมามาตุภูมิ หลังถูกทหารทำรัฐประหาร2รอบ เพื่อแก้ปัญหาโรคระบาดไวรัสโควิด -19 รวมทั้งเศรษฐกิจ สังคม การเมืองและการพัฒนาประเทศไทย หลังวิกฤต #สสเต้ คนของประชาชน 1. นำพยานหลักฐานใหม่ แก้ต่างคดีที่ศาลฎีกาตัดสินแล้ว 3 คดี โทษจำคุกรวม 10 ปี ของดร.ทักษิณ ชินวัตร และศาลฎีกาตัดสินจำคุก 5 ปี วงเล็บละเว้น 157 กรณีจำนำข้าว ของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ตามพรบ รื้อฟื้นคดีอาญาใหม่ปีพุทธศักราช 2526 ในคดีที่เกิดจากรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 2549/22 พฤษภาคม 2557 2. เสนอร่างพรบพักโทษในคดีอาญาที่เกิดหลังคณะรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 2549 และ 22 พฤษภาคม 2557 เพื่อพิจารณาคดีใหม่ 3. เสนอร่างพรบนิรโทษกรรม พ.ศ. 2564 คดีอาญาที่เกิดหลังจากการรัฐประหาร 19 กันยายน 2549 และ 22 พฤษภาคม 2557 คล้ายกับที่พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตหัวหน้าคสช.เคยนิรโทษกรรมความผิดตนเองและพวก ในรัฐธรรมนูญ 2557 วงเล็บชั่วคราว มาตรา 48 เมื่อ 22 กรกฎาคม 2557 และ พลตรีประยุทธ์ จันทร์โอชา อดีตผบ.พลร.2 ร่วมกับ พลเอกสนธิบุญยรัตน์กริน อดีตหัวหน้าคมช.ออกกฎหมายนิรโทษกรรมตนเองและพวกพ้อง ในรัฐธรรมนูญปี 2549 วงเล็บชั่วคราว มาตรา 37 เมื่อ 1 ตุลาคม 2549 ปล.การเสนอกฎหมายร่างพรบตามข้อ 2 และ 3 ใช้สส 20 คนหรือประชาชน 10,000 รายชื่อ เสนอต่อสภาผู้แทนราษฎร #ฝากถามประชาชนว่าคิดเห็นอย่างไร หรือคิดว่าพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันจะมีความสามารถแก้ปัญหาโควิดนี้ได้สำเร็จในเวลาอันสั้น ความคืบหน้าล่าสุดเปิด 3 หนทางกลับบ้านของคุณทักษิณ แท้ที่จริงทำง่ายหรือยาก จากกรณีที่ คุณโทนี่ วูดซัมหรือคุณทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมเสวนาผ่านคลับเฮาส์ของกลุ่มแคร์ คิดเคลื่อนไทยตอนล็อกดาวน์แล้วยังไงต่อ ช่วงหนึ่งคุณโทนี่หรือคุณทักษิณยืนยันว่ากลับไทยแน่นอน และว่าบางคนบอกให้ work from Dubai ยืนยันอีกครั้งว่ากลับแน่แต่บอกเวลาอีกทียังไงไปสุวรรณภูมิออกประตูหน้าไม่ใช่ประตูหลังนั้น คำพูดนี้ส่งผลให้คุณเพชรวรัตน์ วัฒนพงศ์สิริ สสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อชาติกล่าวว่าจากกระแสการนำคุณทักษิณกลับบ้านเพื่อแก้ปัญหาโควิด -19 โดยยอมรับว่ากำลังปรึกษาทางทีมกฎหมายว่าสามารถให้คุณทักษิณ ยื่นคำร้องต่อศาล ขอให้พิจารณาคดีใหม่ตามพรบการรื้อฟื้นคดีอาญาขึ้นพิจารณาใหม่ปีพุทธศักราช 2526 หรืออีกทางหนึ่งคือหากมีประชาชนเข้าชื่ออาจทำเรื่องเสนอต่อสภาออกพระราชบัญญัตินิรโทษกรรม ในการยกเว้นความผิดการยกเว้นโทษหรือการรอการลงโทษให้ เรื่องนี้นายนิพิฏฐ์ อินทรสมบัติอดีตรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์กล่าวให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ว่าทางที่ 1 พรบการรื้อฟื้นคดีอาญา ขึ้นพิจารณาใหม่ปีพุทธศักราช 2526 นายนิพิฏฐ์กล่าวว่า มันต้องมีข้อเท็จจริงขึ้นมาใหม่ยังไม่มีข้อเท็จจริงสู่การรื้อฟื้นทางคดีอาญาตั้งแต่มีกฎหมายมา เข้าใจว่ายังไม่มีคดีไหนสามารถกระทำได้ดังนั้นหากคุณทักษิณจะกลับมาทางช่องทางนี้ ดูยากมาก ถ้าทำได้จริงคุณทักษิณคงทำมานานแล้วเพราะตัวเองก็มีนักกฎหมายหรือที่ปรึกษาเรื่องนี้มากอยู่ ทางที่ 2 ประชาชนเข้าชื่อร้องสภาให้ออกพรบนิรโทษกรรม นายนิพิฏฐ์กล่าวต่ออีกว่าส่วน นิรโทษกรรมมันต้องเป็นกฎหมายมีการร่างพรบ นิรโทษกรรม อย่าลืมว่ามันก็เคยเกิดขึ้นมาแล้ว อย่างร่างพรบนิรโทษกรรมสุดซอย ในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ ซึ่งก็เป็นสาเหตุของการยึดอำนาจในเวลาต่อมา ข้อนี้ส่วนตัวก็เห็นว่ายากเช่นกันเพราะ อาจจะนำมาซึ่งข้อถกเถียงและความขัดแย้งกันอีก ทางที่ 3 ขอพระราชทานอภัยโทษแบบเป็นการเฉพาะตัว นายนิพิฏฐ์ระบุว่า เป็นการขอพระราชทานอภัยโทษซึ่งเป็นอำนาจของพระมหากษัตริย์การขอพระราชทานอภัยโทษ ตัวผู้ขอพระราชทาน จะต้องเข้ามาอยู่ในการคุ้มครองของรัฐก่อน จากนั้นจึงเข้าสู่กระบวนการอภัยโทษซึ่งก็จะมีความเสี่ยงเหมือนกันหากไม่ได้รับการอภัยโทษ อาจถูกขังยาวจนหมดโทษก็เป็นได้ กรณีอย่างนี้เป็นการขออภัยโทษเฉพาะตัวไม่เกี่ยวกับการขออภัยโทษของคนทั่วไป คุณธนาธรเคยประกาศไว้จะพาคุณทักษิณกลับบ้านพร้อมรื้อคดีใหม่ คำต่อคำไพร่หมื่นล้านธนาธรประกาศพาทักษิณกลับบ้าน และพร้อมจะหั่นงบกลาโหมและเลิกการเกณฑ์ทหาร คุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจอดีตหัวหน้าพรรคอนาคตใหม่ให้สัมภาษณ์บางกอกโพสต์ออนไลน์ประเด็นหลักคือการโชว์วิสัยทัศน์ในการสร้างประเทศให้เป็นประชาธิปไตยปลอดอำนาจทหาร แก้ปัญหาการคอร์รัปชันในแวดวงธุรกิจและแวดวงการเมืองและแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำระหว่างคนรวยและคนจนในประเทศไทยที่ถือว่าเป็นประเทศที่มีความเหลื่อมล้ำเรื่องนี้มากที่สุดในโลกประเทศหนึ่งให้หมดไป ส่วนหนึ่งของการให้สัมภาษณ์คุณธนาธร เรียกร้องความเป็นธรรมให้กับคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีของประเทศไทยที่ปัจจุบันตกเป็นผู้ต้องหาในคดีการคอร์รัปชันหลายคดี โดยระบุว่าคดีของคุณทักษิณเป็นคดีอาญาที่ฟ้องร้องในสมัยรัฐบาลทหารเราจึงขอเสนอให้คืนความยุติธรรมให้เขานำตัวคุณทักษิณกลับมา เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเขาต้องรับผลที่เกิดขึ้นซึ่งผมคิดว่าเป็นทางออกเดียวและผู้นำทั้งกลุ่มเสื้อเหลืองและเสื้อแดงต้องรับผิดชอบ ต่อคำถามที่ว่าเขาจะทำอย่างไรหาทางถอนคดีและฟ้องด้วยข้อหาใหม่ที่มีโทษน้อยลงเพื่อเป็นการต้อนรับ คุณทักษิณใช่หรือไม่คุณธนาธรตอบว่าไม่แต่จะรื้อคดีต่างๆพิจารณาคดีต่างๆใหม่ โดยผู้พิพากษาต้องมีความเป็นกลางไม่เหมือนที่ผ่านมา ที่กระบวนการยุติธรรมถูกใช้เป็น อาวุธเพื่อกำจัดคุณทักษิณ และคุณทักษิณมีสิทธิ์ที่จะต่อสู้คดีภายใต้กระบวนการของศาลที่มีความบริสุทธิ์ยุติธรรม ความแตกแยกแบ่งเป็นกลุ่มเสื้อเหลืองเสื้อแดงดำเนินมานานกว่า 12 ปีแล้วเป็นความแตกแยกที่นับวันจะยิ่งร้าวลึก เราเชื่อว่าเกิดจากการชี้นำแบบผิดๆเราเชื่อมั่นในประชาชนและไม่ได้คำนึงว่าพวกเขาเป็นกลุ่มสีเสื้อใด เราควรจะรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อต่อสู้กับอำนาจการปกครองของทหาร คุณธนาธรกล่าว ซึ่งข่าวดังกล่าวนะครับ เกิดขึ้นเมื่อ 9 มีนาคม 2562 นะครับเป็นการประกาศของคุณธนาธร